ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่แป้นนะคะ อยู่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราคุณลูกค้าค่ะวันนี้เลือกรับนะคะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอนะคะ รับ 2 ชิ้นเลยจะนำไปตัดชุดคุณลูกค้าค่ะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกับนะคะ ที่นุ่มนะคะนำมาตัดเป็นเสื้อทรงไทยจิรดา ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้เป็นผ้ารุ่นเดียวกันค่ะ เนื้อผ้าอบนิ่มเรียบร้อยแล้วได้ผ้าไปแล้วคุณลูกค้าอัดผ้ากาวเลยนะ จากนั้นวาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลย คุณลูกค้าจะนำไปตัดชุด คุณลูกค้าต้องสั่งซื้อ 2 ชิ้นนะคะ เหมือนคุณพี่แป้นนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะ2ผืนวันนี้ 980 บาท 2 ผืนวันนี้ 980 บาท คุณลูกค้าจะได้รับนะคะถุงผ้าคุณลูกค้าขานุ่มเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนุ่มแถมถุงผ้าให้ 2 ใบนะพี่แถมถุงผ้าไปให้ใช้งาน 2 ใบค่ะ เป็นงานผ้าไทยสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ จากกลุ่มแม่บ้านนะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สั่งซื้อ 1 ผืนได้ไหมจะนำไปตัดเสื้อได้เลยคุณลูกค้าคะเสื้อที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้ นุ่มก็ใช้ผ้าแค่ 1 ชิ้นเช่นเดียวกันค่ะ ใช้ผ้าแค่ 1 ชิ้นเช่นเดียวกันคุณลูกค้าจ๋าขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรความยาวอยู่ที่ 180เซนติเมตรสามารถนำไปตัดเสื้อได้ 1 ตัวค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเป็นผ้าถุงก็ได้ 1 ผืนเช่นเดียวกันสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อ 1 ผืนวันนี้ 490 บาท คุณลูกค้ากดไลค์หรือยังกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้ารับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนอกเหนือจากได้ของแถมแล้วนะคะ วันนี้จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม พื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษไม่บวกเพิ่มทุกกรณีสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 หรือว่าคุณลูกค้านะคะกำลังรับดูรับชมช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราผ่านทางสมาร์ททีวีคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กวันนี้คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถนำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะเปิดเลยคุณลูกค้าขากดเพิ่มเพื่อนค่ะ แล้วกดคำว่าเพิ่มเพื่อนด้วย QR code สแกนที่ QR code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ คุณลูกค้าจะรับนะคะ 1 ผืนไปตัดเสื้อ หรือว่าจะรับนะคะ ไปตัดชุด สั่งซื้อ 2 ชิ้นได้เลย สั่งซื้อ 2 ชิ้นได้เลย ราคาชิ้นละ 490 บาท วันนี้ 2 ชิ้น 980 บาท 2 ชิ้น 980 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจัดส่งสินค้าทั่วไทยจัดส่งสินค้าทั่วไทยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย เนื้อผ้าใส่สบายไม่ร้อนซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยากได้สีดำเนาะนำไปตัดเป็นชุด คุณลูกค้าขาจะนำไปตัดชุดไทยชุดเดทนะถ้าคุณลูกค้านะคะ ตัดชุดเดทคุณลูกค้าก็สั่งซื้อ 2 ชิ้นไปได้เลย ขอบพระคุณมากๆเลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ มีผ้าลายสีดำอยู่แล้วอยากได้ผ้าพื้นนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมสั่งซื้อ 1 ชิ้นค่ะ 490 บาท 490 บาทเดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดส่งให้จัดส่งสินค้าทั่วไทยคุณลูกค้าคะกี่วันส่งถึงใช่ไหม ช้าสุดนะ 3-4 วัน ช้าสุดคือ 3-4 วัน หรือว่าคุณลูกค้านะคะ สนใจให้ที่ร้านของเราตัดให้ด้วย อยากตัดชุดไทย อยากตัดเฉพาะเสื้อ อยากตัดเฉพาะเสื้อ อยากตัดเฉพาะผ้าถุงนะคะ อยากตัดเป็นชุดเดรสนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งตัดถ้าทราบรายละเอียดของตนเอง สามารถสั่งตัดได้ค่ะ อย่างเช่น คุณลูกค้าทราบว่าตนเองใส่เสื้อนะคะรอบอกเท่าไหร่อย่างเช่นนุ่มอย่างเงี้ยนุ่มใส่รอบอก 36 ค่ะเอว 30 สะโพก 40 ค่ะนะคะนุ่มจะรู้นะคะสัดส่วนของตัวเองแล้วนุ่มสูง 160เซนติเมตรข้อมูลตรงนี้สำคัญมาก คุณพี่สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนุ่มขอข้อมูลตรงนี้ค่ะ รอบอกรอบเอวสะโพกรวมไปถึงส่วนสูงแค่นั้นเองคุณลูกค้าขาอย่างอื่นเราสามารถเทียบเคียงดูได้เพราะว่าของเรามีงาน pattern อยู่แล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ วันนี้นะคะ จัดส่งนะคะ จากจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าขาไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย คุณพี่แป้นนะคะ อยู่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ รับไปเลยค่ะถุงผ้านะคะ แถมให้ฟรีอีก 2 ใบด้วย จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆ ถ้าชอบสนใจเหมือนคุณพี่แป้นเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอสีดำคุณลูกค้าขาสีดำสนิทเลยนะ สีดำเลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยจ้า